ครับก็ เนื้อหาเพิ่มเติมม .ห้า นะครับ เดี๋ยวเราจะเรียนต่อจากในห้องเรียนเลยนะครับ แต่อันดับแรกนะครับ ในข้อ สี่ ที่เรากำลังจะเรียนเนี่ยเป็นเนื้อหาในเรื่องของมุม สอง เท่านะครับ ขอทวนสูตรมุม สอง เท่าก่อนนักเรียนครับ สูตรมุม สอง เท่าที่เราได้เรียนในห้องเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง สูตรนะครับ ก็คือสูตร sin สอง เอ นะครับ sin สอง เอ เนี่ยหาจากการใช้ สอง sin A cos A นะครับ หรือเราท่องง่ายๆก็คือ sin สอง เอ เท่ากับ สอง sin A cos A นั่นแหละนะครับ อีกสูตรหนึ่งที่เราได้เรียนในห้องที่ครูสอนไปก่อนมิดเทอมนะครับ cos สอง เอ cos สอง เอ เท่ากับ cos กำลัง สอง เอ ลบ sin ยกกำลัง สอง เอ ครับ โอเคไหม อีกอันหนึ่งก็คือ tan สอง เอ ครับ tan สอง เอ เท่ากับ สอง tan A ส่วนด้วย หนึ่ง ลบ tan กำลัง สอง เอ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นค่อยไปว่ากันเนาะ วันนี้เราจะอยู่กับ sin และ cos cos สอง เอ เนี่ยในหนังสือเขาจะมีสูตรเพิ่มมาอีก สอง สูตรนะครับ สูตรตรงนั้นน่ะมันมาจากการที่เราประยุกต์ครับ ประยุกต์เอกลักษณ์ ตรีโกณก็คือ sin กำลัง สอง เอ บวก cos ยกกำลัง สอง เอ เท่ากับ หนึ่ง จากนั้นเราจะหาอะไร ถ้า cos สอง เอ เราจะหา cos A เราจะแทน sin ยกกำลัง สอง เอ ด้วยสูตรตัวนี้ครับ จะแทนยังไงล่ะ เราก็แค่กลับมันนักเรียนครับ เราก็กลับเป็น sin กำลัง สอง เอ จะเท่ากับ หนึ่ง ลบ cos ยกกำลัง สอง เอ เราจะกลับตัวนี้ครับ cos สอง เอ เนี่ยจากบวกไปเป็นลบนะครับ โอเคไหม หรือถ้าเราจะหา sin A เราก็จะสลับ ให้ cos กำลัง สอง เอ เท่ากับ หนึ่ง ลบ sin กำลัง สอง เอ โอเคไหมครับ จากนั้นเราก็จะแทนพวกนี้ลงไป ในสูตร cos สอง เอ ในกรณีนี้นะครับ เราก็จะได้สูตรใหม่ จาก cos กำลัง สอง เอ ลบ sin กำลัง สอง เอ เราจะกลายเป็น cos กำลัง สอง เอ ลบ เรารู้แล้วว่า sin กำลัง สอง เอ เนี่ยคือ หนึ่ง ลบ cos ยกกำลัง สอง เอ ครับ นี่อันนี้คือพิสูจน์นะเนี่ย มันก็จะกลายเป็น cos กำลัง สอง เอ ลบ หนึ่ง บวก cos กำลัง สอง เอ cos กำลัง สอง เอ บวกกับ cos กำลัง สอง เอ อีกฝั่งหนึ่งมันจะกลายเป็น สอง cos ยกกำลัง สอง เอ ลบ หนึ่ง ครับ อ่ะครูขอลบที่มาของสูตรนะครับ ดังนั้นนะครับ cos สอง เอ เนี่ยมันจะได้อีกสูตรหนึ่งก็คือ สอง cos ยกกำลัง สอง เอ ลบ หนึ่ง อีกอันหนึ่งครับ เรารู้แล้วว่า cos กำลัง สอง เอ เนี่ยมันคือหนึ่งลบ sin กำลัง สอง เอ เราก็จะได้หนึ่งลบ sin กำลัง สอง เอ แล้วลบกับ sin กำลัง สอง เอ โอเคไหมพอเราถอดวงเล็บมันจะกลายเป็นหนึ่งลบ sin กำลัง สอง เอ ลบ sin กำลัง สอง เอ ก็จะกลายเป็นหนึ่งลบสอง sin กำลัง สอง เอ อ่าเป็นอีกสูตรหนึ่งของ cos สอง เอ นะครับ รวมแล้วเราจะมีทั้งหมดสามสูตรนะครับสำหรับ cos สอง เอ อ่ะทีนี้จบจากการทบทวนเราจะมาดูแบบฝึกหัดกันนะครับ แบบฝึกหัดแรกครับถ้า cos x เท่ากับสามส่วนเจ็ดแล้ว cos สอง เอ็กซ์ เท่ากับเท่าไหร่นะครับข้อนี้ให้เราเปลี่ยน x เป็น a ซะจะง่ายกว่านะครับแต่ว่าใครชิน a เราเปลี่ยนแต่ถ้าใครทำได้อยู่แล้วโดยไม่ต้องมาเปลี่ยนอะไรเงี้ยเราก็ทำไปเลยนะครับเราก็แทนสูตรก่อนข้อนี้เขาให้มุมเป็น x ครูจะขอแทนเป็นสูตร x ไปเลยนะครับ โจทย์ถามหา cos ถูกไหมครับโจทย์ถามหา cos ดังนั้นเราไม่มีความจำเป็นต้องใช้ไซน์เราก็จะเปลี่ยนเป็น cos สอง เอ็กซ์ นะครับเท่ากับสอง cos ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง โอเคไหมทีนี้ เราก็แทนค่าครับ cos x เรารู้แล้วว่าคือสามส่วนเจ็ดไล่กำลังสองตรงกลางนี่เราทำยังไงเราค่อยไปยกกำลังตัวเลขอีกทีหนึ่งนะครับมันจะกลายเป็นสอง คูณกับ cos x ครับคือสาม ส่วนเจ็ดทั้งหมดกำลังสองโอเคไหมเพราะ cos x มันยกกำลังสองอยู่แล้วไปลบกับหนึ่งครับ มันจะกลายเป็นสามกำลังสองคือเก้า เจ็ดกำลังสองคือสี่สิบเก้านะครับสองคูณเก้าเป็น สิบแปดนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยคูณก็ได้สองคูณเก้าส่วน สี่สิบเก้าลบหนึ่ง ออกมากลายเป็นสิบแปดส่วนสี่สิบเก้าลบหนึ่ง ซึ่งหนึ่งตัวเนี้ยครูก็จะเปลี่ยนเป็นสี่สิบเก้าส่วนสี่สิบเก้าซะนะครับเพราะว่า เราต้องการให้ส่วนมันเท่ากันเพื่อให้ข้างบนเนี่ยมันลบกันได้นักเรียนครับข้อนี้ออกมาก็จะตอบลบสามสิบเอ็ดส่วนสี่สิบเก้า โอเคไหมสำหรับข้อสี่นะครับ เนี่ยแทนกันง่ายๆแบบนี้นะครับนักเรียนไม่มีอะไรมากมาย อ่ะ ลองแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับถ้าไม่ทันหรือว่ากด pause แล้วก็จดก่อนก็ได้นะต่อไปข้อห้าครับ cos หกสิบสี่ เท่ากับ ศูนย์จุดสี่สี่ แล้วจงหา cos สามสิบสอง ข้อนี้นะครับ ให้เราดูก่อนเฮ้ยมันเป็นสองเท่าไหมนะครับถ้าเราสังเกตเนี่ยโจทย์ให้ cos หกสิบสี่มาหกสิบสี่เนี่ยเป็นสองเท่าของสามสิบสองถ้าเราสังเกตดีๆแล้วเราจะได้ว่า cos หกสิบสี่องศาเท่ากับ ศูนย์จุดสี่สี่ เนี่ยนักเรียนครับจริงๆแล้วมันคือ cos สอง คูณกับ สามสิบสอง เท่ากับ ศูนย์จุดสี่สี่ จริงไม่จริง สอง คูณ สามสิบสอง ก็ได้ สิบสี่ ถูกไหมมันคือ cos cos สอง สามสิบสี่ นะครับ คือ cos มุม สอง เท่า cos มุม สอง เท่าสูตรว่ายังไง ข้อนี้เราต้องการหา cos ถูกไหมฮะ เราไม่จำเป็นต้องใช้สูตรไซน์ ก็จะเหมือนกับข้อที่แล้วครับ คือให้เราใช้สูตร cos สอง เอ เท่ากับเท่ากับเท่าไหร่ สอง อะไรครับ cos ยกกำลัง สอง เอ ลบหนึ่ง โอเคไหมอ่ะสอง cos กำลัง สอง เอ ลบหนึ่งอ่าทีนี้เราก็แทนนะครับ กลายเป็น cos หกสิบสี่ เท่ากับ สอง cos สามสิบสอง กำลังสอง ลบหนึ่งอ่ะแทนตามนี้นะครับ cos หกสิบสี่ เท่ากับ สอง คูณ cos สามสิบสอง กำลังสอง ลบหนึ่ง cos หกสิบสี่ คือ ศูนย์จุดสี่สี่ ครับ สอง ไอ้ cos สามสิบสอง องศาทั้งหมดกำลังสองเนี่ยเราเปลี่ยนรูปมันหน่อยนะครับ หลายคนอาจจะงง ถ้าเราเขียนอย่างนี้จะได้ไม่งงครับ คือ cos สามสิบสอง ทั้งหมดกำลังสอง ลบหนึ่ง โอเคไหมอ่าย้ายไปหารนะครับอ๋อย้ายไปหารไม่ได้ เพราะมันติดลบหนึ่งอยู่นะครับ ให้เราย้ายลบหนึ่งไปบวกซะก่อนนะครับ มันจะกลายเป็น ศูนย์จุดสี่สี่ บวกหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดสี่สี่ บวกหนึ่ง เท่ากับ สอง คูณกับ cos สามสิบสอง ทั้งหมด ยกกำลังสอง ศูนย์จุดสี่สี่ บวกหนึ่ง ก็ได้ หนึ่งจุดสี่สี่ สอง คูณอยู่ย้ายไปกลายเป็นหารครับ เท่ากับ cos สามสิบสอง ทั้งหมดกำลังสอง สอง ตัดตัดออกมาเป็น ศูนย์จุดเจ็ดสอง เท่ากับ cos สามสิบสอง ทั้งหมดกำลังสอง ทำยังไงให้ยกกำลังสองหายไปนะครับ ก็ให้เราใส่ square root นะ มันก็จะกลายเป็น cos สามสิบสอง เท่ากับ square root ศูนย์จุดเจ็ดสอง โอเคไหมครับ อ่ะ มันก็จะกลายเป็น root ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับ ในข้อ ห้า อ่ะ แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ เส้นมันหนาไปไหมครูครูใช้เส้นเล็กดีกว่า เพื่อจะสบายตาขึ้น <laughs> แล้วสอนมาแล้วสองข้อด้วยนะประเด็น อ่ะ ต่อไปข้อที่หกนะครับ อ่ะ แคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้ อ่ะ แคปไว้ทั้งสองอันก็ได้ ปิดปิดหน้าไว้ <laughs> โอเคนะครับ ข้อหกนะ cos x เท่ากับลบสามส่วนห้า Tan y เท่ากับห้าส่วนสิบสอง เมื่อ x น้อยกว่า pi แต่มากกว่า pi ส่วนสอง และมุม y น้อยกว่าสาม pi ส่วนสอง แต่มากกว่า pi จงหาจุดๆนะครับ จงหา sin x การที่เราจะหา sin x ได้เราต้องรู้ก่อนว่ามุมมันอยู่ตรงไหนนะครับ เรามาดูที่ cos x ครับ อ่ะ ครูจะสอนวาดสามเหลี่ยมทุกครั้งเลยนะครับ ถ้าเราจำสามเหลี่ยมได้ตรงนี้มันจะง่ายนะ ฟืบฟืบฟืบ อ่า อันนี้คือมุม x นะครับ อันนี้คือมุม x cos x เท่ากับลบสามส่วนห้า cos คือชิดฉากนะครับ แสดงว่าด้านประชิดมุม x เนี่ย เราจะมีค่าเท่ากับสาม และด้านตรงข้ามมุมฉากเราจะมีค่าเท่ากับห้า มันคือสามเหลี่ยม สาม สี่ ห้า ครับ อีกด้านต้องเป็นเลขสี่ แต่อย่าเพิ่งตอบ sin x เท่ากับสี่ส่วนห้านะครับ ให้เราเช็คมุมก่อน มุมของเราเนี่ย ฟืบ ใช้สีแดงแล้วกันนะครับ ฟืบฟืบ มุมของเราเนี่ย x เอามองเห็นไหม ไม่เห็นอีก โอเค x เนี่ยน้อยกว่า pi นะครับ น้อยกว่า pi แต่มากกว่า pi ส่วนสอง อันนี้ pi ส่วนสอง แสดงว่ามันอยู่ระหว่างครับ มันต้องอยู่ quadrant ที่สอง quadrant ที่สองเนี่ยเป็น ลบบวก โอเคไหม เป็นลบบวก แสดงว่า cos เป็นลบ sin เป็นบวก sin x ของเราตอบได้เลยครับว่าคืออะไร อ่ะ sin x เราก็เท่ากับสี่ส่วนห้า โอเคไหม sin เราเป็นบวก เราตอบได้เลยนะครับ เสร็จแล้วหนึ่งข้อ อ่า ข้อสอง sec y ครับ sec y ตรงนี้เราก็ต้องสร้างสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับ ปึ๊บ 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 เหมือนกันนะครับ การที่เราจะหา sec ได้เราก็ต้องรู้ค่า ค่าอะไรครับ sec เป็นด้านกลับของ cos นะครับ sec y เนี่ยจะเท่ากับหนึ่งส่วน cos y โอเคไหมหนึ่งส่วน cos y ดังนั้นเราต้องหา cos ก่อน แต่เราไม่รู้ cos ครับ เรารู้ tan เรารู้ tan y ครับ อ่า tan y tan คือข้ามชิด ถูกไหม มันคือห้ากับสิบสอง โอเคไหมครับ ด้านตรงข้ามมุม y คือห้า ด้านประชิดมุม y คือสิบสอง มันคือสามเหลี่ยมห้า สิบสอง สิบสาม ครับ ถ้าเราจำได้ตั้งแต่ม.ต้นมันคือสามเหลี่ยมห้า สิบสอง สิบสาม นะ ถ้าเราไม่รู้ว่าหายังไงนะครับ เราก็ใช้ห้ายกกำลังสองบวกสิบสองยกกำลังสองเท่ากับด้านยาวครับสี่ยกกำลังสองอ่ะจิ้งจกร้องแหละนะครับ ทีนี้เรามาดูมุมครับ ฟืบฟืบมุมของเรานะครับ เขาบอกว่ามุม y เนี่ยมากกว่าพายนะ แต่น้อยกว่าสามพายส่วนสองพายอยู่นี่ครับสามพายส่วนสองอยู่ข้างล่าง อ่าแสดงว่าอยู่ระหว่างก็คือตรงนี้ครับ เป็นลบทั้งคู่นักเรียนครับ แสดงว่า cos ก็เป็นลบ sin ก็เป็นลบถูกไหม เราจะหา cos y ก่อนนะครับ cos y เราก็คือ ชิดฉากนะครับ คือลบสิบสองส่วนสิบสาม ดังนั้น sec ครับ sec y เนี่ยเราก็จะสลับ สลับ cos นะครับ จากลบสิบสองส่วนสิบสาม กลายเป็นลบอะไรครับ สิบสามส่วนสิบสอง เสร็จเลยนะครับ ไม่มีอะไรมาก โอเคไหมอ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้มาดูข้อสามถูกไหมข้อสามนะครับ ขอกั้นไว้ก่อนปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะนักเรียนลองดูข้อสามครับ cos x บวก y กลับมา cos ผลบวกอีกแล้วนะครับ กลับมา cos ผลบวก ดังนั้นเราก็ต้องมารื้อฟื้นสูตรผลบวกผลต่างอีกรอบหนึ่ง อย่างที่ครูบอกครับ สอบเสร็จมันก็ใช่ว่าต้องทิ้งเลย มันยังได้เอามาใช้อยู่นะครับ อ่ากลับมาหา cos x บวก y ครับ cos x บวก y cos x บวก y เท่ากับ cos cos sin sin เครื่องหมายเปลี่ยนนะครับ มันก็คือ cos x โทษที cos y ลบ sin x sin y โอเคไหมครับ อ่า cos cos sin sin เครื่องหมายเปลี่ยนนะครับ cos x หามาแล้ว โจทย์ให้มาคือลบสามส่วนห้านะครับ แล้วก็แทนลบสามส่วนห้า cos y คือเมื่อกี้นะ ลบ สิบสองส่วนสิบสาม ลบ sin x sin x หามาแล้วครับ คือสี่ส่วนห้า sin y ไม่ได้หาครับ นักเรียนก็ต้องมาดูมุม y นะครับ เนี่ยสามเหลี่ยม ห้า สิบสอง สิบสาม เนี่ย sin เราคือเท่าไหร่ครับ sin y ก็คือห้าอะไรครับ ห้าส่วนสิบสามนะ แต่มันต้องติดอะไรด้วย ติดลบนะครับ เพราะมันอยู่ใน quadrant ที่สาม มันเป็นลบทั้ง cos ทั้ง sin โอเคไหมครับ ดังนั้นเราได้แล้ว sin y คือลบ ห้าส่วนสิบสาม คิดเลขนะครับ สิบสอง สาม สามสิบหก อ่า ลบลบเป็นบวกนะครับ สามสิบหก ส่วนห้า สามสิบห้า ห้า หนึ่ง ห้า หกสิบห้า อ่า ลบเจอลบเป็นบวกอีกแล้ว ถูกไหมครับ มันคือลบสี่ส่วนห้า คูณกับลบห้าส่วนสิบสาม ก็เป็นบวกยี่สิบส่วนหกสิบห้านะครับ ออกมาเป็นห้าสิบหกส่วนหกสิบห้าครับ สำหรับข้อสาม โอเคไหมอ่ะฝั่งแรกลบลบ เป็นบวก ฝั่งที่สองก็ลบลบเป็นบวก มันเลยต้องจับมาบวกกันนะครับ เสร็จแล้วข้อต่อไปข้อสี่ครับ ข้อสี่เนี่ยถามหา cosec x บวก y นะครับ cosec คือด้านกลับของ sin นะครับ ดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ย cosec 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 x บวก y มันจะเท่ากับหนึ่งส่วน sin x บวก y ครับ ขอแค่เพียงเราหา x บวก y ได้แล้วก็จับมันกลับ เราก็ได้คำตอบแล้วนะครับ ดังนั้นเรา หา x บวก y ก่อนครับ sin x บวก y ได้เท่าไหร่ครับ sin cos cos sin เครื่องหมายเหมือนเดิมถูกไหมมันก็คือ sin x cos y บวก cos x sin y นะครับ sin x cos y บวก cos x sin y แทนค่าลงไปนะครับ sin x sin x ของเราคือสี่ส่วนห้า คูณกับ cos y cos y cos y ลบสิบสองส่วนสิบสามนะครับ บวก cos x cos x เราคือลบสามส่วนห้าครับ ที่โจทย์กำหนดให้นะข้างบนนะ sin y ครับ sin y เราคือลบห้าส่วนสิบสาม ก็คิดเลขเหมือนเดิมนะครับสิบสอง สี่ บวกครับ สิบสอง สี่ สี่สิบแปดติดลบถูกไหมลบสี่สิบแปดส่วน หกสิบห้า ลบลบเป็นบวกนะครับอ่าเชื่อมด้วยบวกเหมือนเดิมแสดงว่า ห้า สามสิบห้านะครับส่วนหกสิบห้า สี่ส่วนห้าคูณกับ ลบสิบสองส่วนสิบสามนะครับบวกด้วย ลบสามส่วนห้าคูณกับลบห้าส่วนสิบสามนะครับจะได้เป็นลบสี่สิบแปดส่วนหกสิบห้าบวกกับสิบห้าส่วนหกสิบห้านะครับพอคิดเลขออกมาแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น ลบสี่สิบแปดบวกสิบห้านะครับลบสามสิบสามส่วนหกสิบห้านะครับแต่ว่าอันเนี้ยของเรามันคือ sin x บวก y นะครับถ้าเราจะหา cosec x บวก y นะครับ cosec x บวก y เนี่ยเราก็แค่สลับฝั่งนะครับมันก็จะกลายเป็น ลบหกสิบห้าส่วนสามสิบสาม นะครับ อ่ะโอเคไหมประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ อ่ะลองแคปไปดูก็ได้นะครับอ่าจะมีทั้งหมด สามข้อนะครับคิดว่า น่าจะเพียงพอนะสำหรับวันนี้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะเป็นข้อเจ็ดนะครับ อ่ะ เราจะไล่กันไปอย่างเงี้ยนะครับข้อเจ็ดข้อแปดข้อเก้าจน พอเปิดกลับมาจากรอดอเราก็จะ ทำแบบฝึกหัดเสร็จพอดีก็จะได้ขึ้นบทใหม่พอดีโอเคนะครับหรือถ้าใครอยากลองไปทำดูก่อนนะครับนักเรียนสามารถลองทำดูได้นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูคลิปของครูเพื่อเป็นการเฉลยโอเคเนาะแต่หวังว่า พอกลับมาเรียนออนไซต์แล้วเนี่ย แบบฝึกหัดนักเรียนจะเสร็จครบทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ